จึงลืม
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบเอิร์ธเป็นลำแพนพี่น้องครับ
ถึงกับไป
อันนี้อยู่ บ้าน บ้านสุมอำเภอ ธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้มา ให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอ่อศิลปิน วงพี่วงน้องครับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับวันนี้ก็เล่นใกล้บ้านครับวันนี้ ที่กับผ่านมาด้านหลังเวทีกับพ่อโมโยพ่อ เราเอกโยเมื่อกี้กำลังแต่งตัวอยู่ไม่ได้แวะไปหาเพิ่นเดี๋ยวตอนนี้เขาเข้าประตูด้านหน้าครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นช่วง คอนเสิร์ตเป็นช่วงน้องอุ๋งอิงนะฮะกำลังโชว์อยู่ บรรยากาศด้านหน้า เก็บนี้เพื่อความบันเทิงกับพี่กับน้องในพี่น้องเด้อครับเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องเฮา นี่รถไลน์อ่ะ
น้องคงลืมได้ลง อยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาข้างล่าง มาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจากใจและน้ำลาย น้ำตาไหลยังรู้ตัวเจ้าของ บ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่น้ำแรงเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องอาจคืออายเป็นผู้สอนเจ้าวิชารักเราได้เป็นปี ลานะ ไปบางบางน้ำเขาสามพี่ไปบางบางน้ำเขาสามพี่จักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องยังสิลืมเคยสูดมือก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายก็เลยย้อนหัวใจ ลองนอนจอยลองตบแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้
เดี๋ยวจะเราจะพาพี่น้องเข้าไปด้านในครับ
เวลาให้ยังเร็วความช้ำ ก็จะจำกับคนทาง ระวังกับเวรน้ำ ระวังกับเวร ไว้เด้อ พี่เจพี่เจไม่รักกันได้พี่นะ คุณแม่ลงเด้อจ้าเด้อ ยี่แหลม ที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จากพอดี พอถูกลงอะไรอกเพียงได้อาชาติเจ้าเรียงรายได้ไม่อยู่ของดี
อ๋อ
พอเราหนาวก็พัดมา
ด้านนอกกับมวนเพราะด้านนอกครับ เดี๋ยวจะได้เข้าไปด้านในครับรอสมาชิกทีมงานอยู่ครับ
ชีวิตเย็นแล้วนา ต้องพัดยังเพลงยองนำต้องจะเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำไว้ มาทุกคืนต้องมายืนได้ ลายทำทำเพลงให้ยกสบายดี มาจากทางสายเอวงอดีสายที่ว่าที่คือตาสีกันตา โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอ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  นานา เจ้าคุณแม่เจ้า
เอาอยู่ไสล่ะ คือบ่โทรหากัน
วันนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัน หมดเรียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดันแรงกันแล้วแววตาใจตาจะดูก็ไป พยามาโช ขอบอกแก้วสาวๆด้านหน้าเวทีแม่จ้า วันนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจันทร์ หมดเรียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแรงกันแล้วแววตาใจน่าจะก็ไปวันเวลาผ่านโช ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ Thank you ช็อกโกแลตแม่จ๋าแม่จ๋า
ไม่ยังแท็กกิ้วยังก่อน
Thank you ช็อกโกแลตค่ะ
แท็กกิ้วสิ
โอ้ยเนาะ
จักได้มาจักได้มาแต่ใส่เว้ย
นี่ละได้มาน้ำหนูนี่ละ
เออเอาว่าไปกัน
อุ้ยตาสะอ่อนค่ะเนาะมีแต่ผู้ตาฮักตาแป้งเนาะจ้าเนาะทางนี่
อ่ะ
นะตะเปาะแต่แปะอยู่
ทั้งไหน นี่อย่างตบตะแปะก็เฮ็ดแต่เฮ็ดเพาะส่วนตัวกันวางสั่น
เอา หน้าตาตัวคะแนนคะแนนว่าผู้เฒ่าผู้แก่กะเขาก็สิว่าเฒ่าจังซั่นจังซี่เนาะเต้นบางที่หน้าเวทีนี่มีแต่ผู้งามๆตาฮักตาแพงเนี่ย
ว้า โอ
แม่นบ่จ้า
้
เออ
อันผู้นั่งตั้งหันกินเนี่ยเสร็จเป็นตั้งไหนเสร็จ
เอาอันนี้เห็นกันดูแล้วหน้าตาก็คือเก่า
บอกคือยังคือยังสุ่มเลยสิเนี่ย
ค่ะอีหล่าขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวซะก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิบ่มีคนฮู้ว่าชื่อหยังนะ
เออ
มาแต่ไสอีกล่ะ
เออ
อีนี่มันมาจังไดมันคือมาขึ้นเวทีมันบ่แนะนำเนื้อแนะแนะนำตัว
เออว่ามาบัดที่นี่
ครับพี่น้องเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พาเขาไปทันได้ครับเดี๋ยวรอรอสมาชิกอยู่นะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ อีหลาเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนนะคะอายุสิบเจ็ดขวบค่ะ
เออ เออ
มาจากบ้านน้องคู่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษจ้าลูกแม่หน่อยเด้อแม่เด้อ
อุ้ยกระเทือนให้ก็บอกรหัสไปรษณีย์แล้วรถสนะ
สามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
โอ้
จ้า อีหยังก่อนจ้า
บอกเลขแม่เนี่ยพระเอามา
โอ้ ยบอกเลขยังไงคุณแม่เดี๋ยวขอลงมิตินำสกอนเด้อ อีหลาเป็นหมอลำเด้อแม่เด้อบ่แม่นหมอเลขนี่นี่
ถาม
หมอลำไหนนี่
ถามสักวันว่าอุ้งอิงถือจังหวัดบ่เลขอะนะ
ถือกอยู่ถือกกินแต่บ่ได้จ่ายเพิ่นจักเทื่อ มาลำจ่ายเงินอันนั้นเลขได้นี่
เอาว่าวิธีซื้อเลขเป็นยี่สิบได้นี่
ซื้อบ่เป็นดอกเว้าหยอกเพิ่นจักหน่อยซื้อดอกพ่อเอาไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
เอ จ้า ไปใส่เอก
โอ้ยพาเพิ่นม่วนต่อตัวพ่อ
นี่ว่าสิไปสกลต่อสนอกอ่ะถ้าพี่น้องมวลซื่นครับ
ฮ้อนบ่จ้าแม่จ้าพ่อจ้า บ่ฮ้อนแม่นบ่เบิ่งหมอลำสุขใจบ่
กับงานเพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอนะครับงานเพลงแรกในชีวิตหอบฝันมาหลังหาน
เอา สมาชิกนั่นมาเลยเอากำลังมา
เด็กตา ดำๆก็ทนมสามจบกศน
เอา
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องเที่ยงลำบา
ตอนนี้ช่วง โชว์น้องอุ๋งอิงอยู่นะครับตอนนี้
ก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮัก
มาแล้วครับทีมงาน ตอนนี้มาเป็นท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะไป
ได้มี ที่ ที่พัก
จะเข้าไปเล่นน้ำมูน้ำพวกด้านหลังเวทีอยู่นะครับ
ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดว อยากเป็นหมอลำ จังทำแค่คุณหมอสาว
อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามครับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ